มาส่งน้องเด้อพี่น้อง มาส่งน้องอ้น กลับบ้าน มีโอกาสมาเล่นน้ำกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละท่าด่านมุกดาหารพี่น้องกว้างใหญ่อลังการ
สวัสดีเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
สบายดีสิเดินทางกลับไปเด้อจ้าพี่น้อง
อืม เดินทางกลับแล
เอ้ยอ้ายเดินทางไปส่ง
้ว
เดี๋ยวมาไหมมีโอกาสมาไหม
เดี๋ยวสิมาใหม่
มันไม่ได้ไกลกันหรอกเนาะหล่ะเนาะ
โดย
ใกล้ๆกันนึง อยากมากับมา
เราอยากลงไปแม่
มาอะไรกับมาเล่นพี่น้อง เดินทางไปส่งน้องแล้วกันน้องม่อนก็ที่เงียบเหงาแล้วบาทนี่น้องบ่อยู่
เอาแล้วคือทอด
อ่าฮะ
กันนั่งอ่อนอยู่คนนึงว่ามีหมูพ่อได้ไปหาน้องไม้เล่นไปตะลงตลาด
ไปหันไปนี่นำกันเนาะ
หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเออ
ซื้อกับของกับข้าวนำกัน
แมนมันมวนเด้
ได้เว้าได้หยังเอาอันนี้เนาะเอาอันนี้เนาะ
อืม แมน มีผู้ผ้าเบาผ้าเห็ดพี่น้อง
แล้วจากมาใหม่ก็ได้
ยังมาไหม
เพราะว่าเอ้ยเพนยังสิกลับลาวอยู่พี่น้องวันที่สปายนี่แหละ
แม่
อืม
ชอบปวดแล้ว
สิพาไปเที่ยวดอก
ไปเที่ยวอย่างดีเลยอะ
พาไปกินเฟอเด้ออยากกินเฟอ
พาไปเที่ยวลิ้นซุยลิ้นซิวไปแล้ว
เออนี่อยู่สวรรค์แซ่บ
เฮ้ยสวรรค์แซ่บอีก
อืม
สนุกบ่ปานไหนสนุกนี่
อันบ้านบึงเนี่ยเป็นอะไรบ้านบึง เขาก็ไปเที่ยวอยู่บอก
มันมึง มึงว่าฮะ
บ้านบึงหวานแหละ
ไปเขาก็ไปอยู่
ไป
อืมเขาเห็นสถานที่ท่องเที่ยวบ่เดี๋ยวนี้
ข้าวส่ง บ่
อ่าเห็ดเห็ด
ตัวเก่าติตัวเก่า
ตัวเก่าอะไรเอ้ยเป็นตูบเป็นตูบแน่ในแคมป์มึงว่า
บึงหวะ เออมีคนเที่ยวอยู่บ่ล่ะ
กะมี
พากันไปเด้อเด้ออยากไปบ้าน
ให้อยากให้ตัวไปนั่นแม่นฝรั่งฝรั่งฝรั่งนั่นแหละ
บ้านพื้ได้
น้องปือ
น้องพื้บ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง
บอกเขาพาเขาไปเนี่ยเขาอยากไป
เออ
เขาจะพาหาหมู่ข่อย
อืม
โอ้
หมู่ข่อยเป็นงานทำการห้องเรืออยู่รักหาตะกี้
เออ
เออ เขาจะพาหาเสี่ยวข่อย ข่อยมีเสี่ยวอยู่สองสามคนมีเอื้อยหักอีกผู้หนึ่ง เออ
ไปบัดนี้สิจื้อบ่ <laughs> หลายปีแล้ว
แต่น่าสิจื้ออยู่นะเพื่อนเพราะว่า
ถามสื่อจื้อสื่อเอา
ถามซื้อเขาก็หูเบิดบ้าน
แม่นแหละถามสื่อเอาได้อยู่
อืม
มันเปลี่ยนแปลงในทางเข้าทางหยังหลายนะ
สิถามเอา แม่นแม่น แต่เฮือนเดือปีน่ะเข้าไปน่ะเห็นโลดเฮือนเราน่ะ
ใช่อยู่
เฮือนเวลา สิไปหาเราขึ้นฮอดเรา ตะกี้นะโอ้ยม่วนแท้ได้เห็นงานทุ่งเลยรักหานะ อืม
แม่นละตะกี้ม่วน
มีแตะหมู่บ้านน้องผือได้เต็มอยู่ อืม อยู่รักฮกน่ะก็มีหมู่นะมันก็หลายข่อยน่ะส่วนมากน่ะมีหมู่มีแต่อยู่สวรรค์นี่แหละอยู่เซโนบ่ได้มีหมู่ได้ เซโนนะเพราะว่าบ่มันตั้งแต่ใหญ่มากเขาก็มาเห็นงานทุ่งเลื่อยเลยเด้อค่ะ
อันละตอนเช้ากี้เช้ากี้หมู่เจ้าแหละเราอยู่แถวไหน
อยู่เซโนมีอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
เออ
อืม
แม่นคนนี้มาที่เจ้าว่า
อ๋อคนละคนจะบ่รู้จักหรอก ไปเบิ่งเขาก่อนเขามีครอบมีครัวมีลูกจักคนแล้วหมู่รุ่นเดียวกันนะ
แล้วย้อนอดีตบ่
ย้อนอดีต
มันวานบ่
อยู่ วันวันวัน
เออ
ตอนตอน
ม่วนวันยังไง
เคยเว้า
เป็นสาวบ่
เคยเว้ากันเด้ตะกี้เนาะเล่นน้ำกันสวยว่าหมู่หาหกคนเนาะถ้าซุมีครอบมีครัวแล้วเฒ่าแก่ไปเลย
อ่า
ถ้าได้ดีแล้วหรือบ่ได้ดีนะได้ก็ถ้าคือพ่อกันก็มาหากันคือเก่าเด้อนะพากันเว้ากันหนนะตะกี้หัน
นั่นแหละ
เออให้มาหากันเด้อสวยมาทักมาทายกันคือเก่า เออว่ะ ข่อยเราจะไปข่อยเราจะไปหาเขา
ความหมายว่าถ้าเกิดสู้ได้ดีได้ดีนะก็มาเล่นน้ำกันเด้อนะ
มาเล่นน้ำกันคือเก่าบ่
อย่าทิ้งกันเนาะ
บ่ได้เกี่ยวแต่ว่าได้ดิบได้ดีหั้นนะ คือพ่อกันแล้วก็มาหา หมู่พวกเด้อสาตะกี้เห็นงานหลวงหูเลยรักหาเนาะตะกี้น่ะ
อันนี้แหละ
เออ วงไม้นั่น ข่อยเราคือพ่อหมู่ข่อยละลายได้รักคกก็มีรักคกนะอะไร อืม
มัน
มวนได้ตะกี้นะ บ่ค่อยได้อยู่เฮือนดอก
เยี่ยวรถด้วยค่ะพี่น้อง
ขอบใจขอบใจละลาย
ถึงท่าด่านแล้วจ้า เออ บ่าวเพชรกับค้นเครื่องซอย สาวอ้นสิเมื่อปะแล้ว
ปลาก็เด้อสบายดีพี่น้อง
<laughs> เออ
มาปลาก็เด้อ มื่อหน้าจะมาลิ้นน้ำเพิ่มมากๆจ้ะ
เลย สมมติได้สวัสดีกล้องหรือยัง
สวัสดีค่ะมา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 
โอ้ยแดดค่ะพี่น้องค่ะเออ
โอ๊ยสิทันบ่ได้คือเก่ายันหน่อยก่อน
มาก็เลยไปลงมา
บาย ยังยัง แดดค่ะพี่น้อง ไปไซแบบนี้
เดี๋ยวเอาของไปเก็บให้น้องเขาน่าล่ะเนาะ
อ๋อ
ไปพี่น้อง อ่าพี่น้องวันนี้ก็มานั่งถ่ายอยู่ในห้องที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้ผู้โดยสารมานั่งถ่ายพี่น้อง มาขั้นเมื่อกี้เนี่ยมาขั้นนี้แต่ว่า เอามาว่าท่านเขาเจ้าเลยจะออกก่อนเลยต้องถ่ายขั้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้น้องๆเขากำลังทำเรียง เฮ็ดตัวเฮ็ดหยังขามแดดนี่พี่น้องเลยว่าไปก็เลยมานั่งถ่ายในห้อง ตากแอร์เย็นๆเลยพี่น้องเลย มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะข้ามไปเที่ยวกันนะพี่น้องแต่ว่ารอความพร้อมรอโอกาสก่อน นั่งถ่ารถก่อนนะพี่น้อง คุณลินลี่มาแล้ว อ่านมาแล้วป่ะ
จริงไหมแม่
เอาเอา
คนคนไป
เอาท่านเอาไป เออไปละ อ่ารถมากกับท่านหันพี่น้องว่าไปก็เลยถือกล้องถ่ายพี่น้องมองบรรยากาศ ไป
เอาก่อนเด้อ
ไปละไปโชคดีแล้วเดินทาง
น้ำได้เนาะ
อืม ไม่อยากไปน้ำเขาพอไปเดินเด้ออยากไปน้ำหน้าพี่น้องเลย
ขอบใจหลายๆเด้อขอบขอบใจหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
เออ ไปละไป มีโอกาสมาเล่นไหมล่ะ คือกันคือกัน
ไปไปเดินทางปลอดภัย
ไปเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวจะไปทันรถละ
<laughs> เดี๋ยวจะพาท่านรถพี่น้องรถก็มาพอดีไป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  เออเพิ่นอยากไปน้ำหน้าเพิ่นพี่น้อง <laughs>
จะขี่รถอะ รถ จะขี่รถอะไรบ้าง
ไปไปไปเฮ้านี่มาตาไปส่งอันหน้าสาวอ้นแล้วไม่เห็นหยังบัดนี้ครับ
อ้าวค่ะ เอาไป วัคซีน
อ๋อมาเอาใบฉีดวัคซีนน้ำมนต์เนาะ
วันที่สีเขียว
พี่น้องพาเพิ่นมาเอาใบฉีดวัคซีนเด้อพี่น้องพูดเพิ่นนั่งถ่ายอยู่พุ่นน่ะเพิ่นนี่เพิ่นนั่งถ่ายเอาใบฉีดวัคซีนอยู่พุ่นพี่น้อง อันนี้ก็คือ อนามัยเด้อพี่น้องมาเอาอยู่อนามัยเพราะว่าเฮาฉีดอยู่นี่เนาะ ตอนเฮามาฉีดวัคซีนเฮาฉีดอยู่ อนามัยบ้านโนนสะอาดพี่น้องเอ้ย ไว้ มายังมายังคนหัวแตกบาดเจ็บก็มานี่ล่ะพี่น้องมาเอา มารักษาเบื้องต้นก่อนเนาะอยู่นี่เนาะ อ่า น้าสาวเมียแล้วคิดฮอดบ่
คุณทอดเหรอ น่ารักเลย
<laughs> เหงาแล้ววันนี้เนาะ เอ้ยพี่น้องนั่งถ่าสาวมนต์ก่อนเนาะ ดอกไม้พี่น้อง มีสามสี่ตัวคือไก่เบาเผ็ดแต่ไหนไหม อันนี้อยู่อนามัย บ้านโนนสะอาดเด้อพี่น้อง สะอาดสะอ้านดี ผู้ใดฉุกเฉินบาดเจ็บขามานี่นะพี่น้อง บ่าวเพชรก็มาฉีดวัคซีนนี่แหละครับน้องมน คุณหมอก็ใจดี บริการคนเจ็บคนป่วยดีขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้มันกำลังนั่งถ่า เอา ใบฉีดวัคซีนเพิ่นอยู่ คุณหมอเห็นให้หรอบ่ <laughs> เออพี่น้อง บอกพี่น้องแน่ว่าเจ้ามาอย่างเดียวพี่น้องที่เข้าใจว่าหัวแตกบ่ไม่ยิบหัวบ่ <laughs>
ไปฉีดยา มาเอาใบ
เอาใบยัง
ใบฉีดยา
ใบฉีดวัคซีนเนาะ เอาเก็บเมียนไว้เวลาไปใครมาใส่พี่น้อง ว่าปะเนี่ย
ได้แล้วนี่ดิ
เฮ้ เออนี่พี่น้องใบฉีดวัคซีนน้องม่อนเด้อพี่น้องนะ
เข็มหนึ่งเข็มสอง
เข็มหนึ่งเข็มสอง มันเป็นใบซูเมอร์นี่เจ้าที่คำ ไปเล่าคำยังมันต้องใส่เนาะ
ต้องใส่ฉีดท้องเข็มขึ้นไปเข็มหนึ่งก็ได้แต่ว่าเข้าที่ตรวจเขาอีกรอบ
เอาอันนี้เข็มสองเนาะเข็มหนึ่งเข็มสองโอเคครับ
ไหนเด็กตอนนี้มนทำยังไงสวัสดีค่ะก่อน โอ้ยเนาะ บ่อนนอนนี่ลากออกมาได้พี่น้อง ลากออกมาเอง สะออนเจ้าด้วยเนาะ เอา เอาลองไหม เพลงบ่ถือใจกับบ่ลองไหมพี่น้อง
เออ
อืม
เพิ่นมากันแล้วลองดอกไม้บานดูดอกไม้บานมั้ง เก่งจังเลย
เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแบบ อ่าสร้างสมาธินะคะ วันนี้เขาใส่ชุดพระนะพ่อวันพระ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานไหนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาป่า อันบางเบา
กันใช้กล้องดูมันเขินพี่น้อง
ลมหายใจออก ดังดอกไม้